ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง มอญผีเต่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 25 ปีก่อน ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ฝั่งทิศตะวันออก ชุมชนแห่งหนึ่ง มีคนไทยเชื้อสายมอญอาศัยอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีครอบครัวของคุณอุ๊รวมอยู่ด้วย เรื่องราวที่คุณอุ๊ถ่ายทอดออกมานั้น มีทั้งความเชื่อและความศรัทธา ที่หากใครได้รับฟัง จากไม่เชื่ออาจกลายเป็นเชื่อจนสุดใจ ชาวมอญแต่เดิมเป็นชนชาติที่เก่าแก่ และมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองอย่างมาก ทั้งยังเป็นชนชาติแรกๆ ที่มีประวัติการตั้งถิ่นฐานในพม่า ด้วยสาเหตุในยุคสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการถูกจับเป็นเชลยศึก หรือการลี้ภัยทางการเมือง ทำให้ชาวมอญได้อพยพ ย้ายเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ต่อมาเมื่อชาวมอญมีลูกหลานสืบทอดเชื้อสาย จึงเป็นที่มาของคำว่า คนไทยเชื้อสายมอญ ไม่เพียงแต่การย้ายมาตั้งถิ่นฐาน อาศัยอยู่เท่านั้น ชาวมอญยังมีการเผยแพร่วัฒนธรรมความเชื่อและความศรัทธาให้เราได้เรียนรู้กันอีกด้วย ประเพณีการไหว้ผีมอญ เรื่องราวการปฏิบัติที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการไหว้ผีประจำตระกูลของแต่ละครอบครัว ชาวมอญที่แตกต่างกันออกไป อาทิเช่น ผีเต่า ผีงู ผีไก่ หรือแม้กระทั่ง ผีข้าวเหนียว โดยมีกฎระเบียบของประเพณีไว้ว่า ต้องให้ลูกชายคนโตของตระกูลเป็นผู้สืบทอด มอญผีเต่า จึงเป็นการไหว้ผีของครอบครัวหนึ่งที่นับถือเต่า และจะปลูกฝังความเชื่อนี้จากผู้ใหญ่สู่รุ่นลูก รุ่นหลาน หากพบเจอเต่าที่ใด ต้องพูดออกไปว่า เต่าตัวนี้เน่า เต่าตัวนี้เหม็น เพื่อเป็นการไม่ต้องทำร้ายเต่าตัวนั้น แต่ถ้าหากไม่พูดออกมา ต้องฆ่าเต่าตัวนั้นเสีย และนำเนื้อไปทำอาหารกิน แต่ก่อนจะกินจะต้องทำพิธีเซ่นผีก่อน ไม่เพียงเท่านั้น ก่อนถึงวันไหว้ผี1วัน คนในครอบครัวจะต้องออกไปจับจ่าย ซื้อเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อประกอบพิธีที่บ้านก่อน ซึ่งของเซ่นไหว้จะประกอบไปด้วย ขนมแป้งทอด ปลาแห้ง และเต่าตัวเป็นๆ หรืออาจจะเป็นสัตว์ สิ่งของชนิดอื่นๆ ที่แต่ละครอบครัวนับถือ และจะเรียกวันนี้ว่า วันจัดดา ไม่ว่าการเวลาจะหมุนเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งของชาวมอญที่ไม่เคยเลือนหายไปเลย นั่นคือพิธีไหว้ผีมอญ และต่อให้วิถีชีวิตจะถูกพัฒนาไปอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่อาจลบแรงเชื่อ แรงศรัทธาของผู้คนชาวรามัน หรือชาวมอญได้เลย